โอ้ย
โอ้
ว่าแต่ตาปังคานกล้วยตาเทียนก็อยากคานบ้างล่ะ <laughs> ตาเทียนก็อยากคานควายให้หลานขี่บ้างล่ะนะ เออ ยายถ่ายคลิปให้ อ่ะไม่ขี่ลงลูก ไม่ลงไม่ลงลูกไม่ลงว้ายไม่ลง อุ้ยอุ้ยสบายสบาย เออ เออเออ มาคานอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาขึ้นขึ้นขึ้นช้างขึ้นช้าง ขึ้นช้างลูก ไป ไป <laughs> ขึ้นช้างขึ้นช้างเออโม โมจิลูกหล่ะ ข้านของถ้าแก่นี่ได้เถอะ ข้านของไปแก่นี่ ข้านของไม่ได้แก่สักแอกเนี่ย
ครับ
แม่
ไป
เออ
ไป
เออ
ไล่ไล่ไล่
เออ มาลูกมา
อะไรลูก โอ้ยล้างท้องขึ้นยัง
เป็นไง อ่ะ อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาเหนื่อยตาเหนื่อยแล้ว บาย